อ่าคุณหญิงพจมานมาครับ
อาจารย์หอยศรีสะเกษค่ะคุณหญิง ค่ะอาจารย์หอยศรีสะเกษค่ะ มาด้วยเป็น อ่า แหวว แหวว
เจ๊เอาไปให้ปัด
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊ไปป๋าทักษิณด้วยดีกว่าร้อยเล่ม นี่หนังสือประธรรมผมบวชเรียนมาเอาไปป๋าทักษิณ
ษาสุขภาพนะคะคุณหญิงจ๋า
ผมไป
อย่าอย่าแทรกครับอย่าแทรก
คุณหญิงไม่ได้สู้คนเดียวนะคะ
ผมไปหาเสียงแล้วผมก็ไปขับรถเมล์สายสี่แปดหน้า
คุณหญิงคะฝากถึงท่านด้วย คนเสื้อแดงรักท่านมากนายกในดวงใจคือท่านคนเดียวสงสัยจะได้
ตลาดรถเมล์แกขับรถเมล์แก ตายเลยเลยขับ
ค่ะฝากคิดถึงท่านด้วยนะคะค่ะ
ขอขังรวมกับท่านแล้วล่ะค่ะ
ที่รามสอง
พวกเราเป็นกำลังใจให้รักและศรัทธาค่ะท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ ฝากท่านค่ะ
เจ๊อย่าลืมให้ป๋าทักษิณนะของผมน่ะ ดีกว่าร้อยเล่มหนังสือพุทธ